สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ L3608SP ปี 59 มานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้ไมล์677 ชั่วโมงครับ สภาพเดิมเลยนะครับ ตัวนี้ครับเดิมๆทุกประการเลยนะ สีพงสีผานก็เดิมหมดครับ ตัวนี้ครับสภาพสวยมากครับนางฟ้าเลย ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ 375,000 บาทครับ มีผานหน้าแล้วก็ผานหลังให้นะ สภาพนี้เอาไป 375,000 บาทครับ สวยมากครับ ท่านใดได้ไปไม่ผิดพลาดหวังแน่นอนครับคันนี้ครับ มาดูด้านหลังครับ ครับสะดือก็ไม่มีรอยปั่นครับ รอย mark ยังอยู่หมดทุกจุดเลยนะครับ ครับ อย่างเช่น mark ล้อยังอยู่ครับนะครับ 375,000 บาทนะ ส่งฟรีให้ 300 กิโลแรกมีค่าแนะนำให้ 5,000 บาทนะครับวันนี้ครับ มีผ่านหน้าแล้วก็ผ่านหลังสตาร์ทลองขับดูครับสตาร์ทเลย <coughs> นี่ครับนิ่มเลย หน้าไวครับ 677 ชั่วโมงครับคันนี้ครับ ท่านใดได้ไปไม่ผิดพลาดหวังแน่นอนครับ ถอยยาวมาครับ นิ่มเลยครับคันนี้ครับ นิ่มมาก สวยๆอย่างนี้ก็ 375,000 บาทครับ โอเค ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้นะเบอร์โทรก็ 0813655997 ครับ 0816055237 ที่นี่ยังมีรถให้เลือกมากกว่า 250 คันครับ โอเค พอทริปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ